วันนี้นะครับเราจะไม่เล่นแบบเราจะเล่นเกม
เดี๋ยวต้องมาเก็บแล้วนะไอ้ตุ๊กตุ่มตุ๊กตา
Nothing Wall Sing
อย่า
Lari
ถ้าชาร์จแบตก็จะเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวก็แบตเสื่อม
เอา
โอเคนะเล่นอะไรดี วันนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยเอามา อันนี้ผมได้ตรงนั้นจบไปตั้งสามรอบแล้วได้เงินเยอะมาก โอเคนะตอนนี้ก็
แบตเขาไว้แค่ชาร์จไว้ให้เล่นว่าไม่ได้เล่น
ปูมระเบิด กดเริ่ม Let's go ก็ let's go
ไปถูกตุ๊กตาอะไรเลย
นี่ผมจะเล่นด้วยมือนะครับผมใจที่รอมาดีมากๆ
อมกุ
เอ้ยมีตุ๊กตามาวางด้วย
หนูไม่ชอบตุ๊กตานี้ น่ารัก
ขโมย
ได้ละ
นี่อย่าขโมยหนูไปนะเดี๋ยวหนูไปเตะบ้านเลย
ขโมย
ถ้าเกิดพี่ขโมยเมื่อไหร่จะบุกรุกบ้าน
ขโมย เดี๋ยวไปประเทศรัสเซีย
นั่นใครอ่ะ
ใครไม่รู้
ตัวพี่
โอ้ยบอครับแตกเออป้อมแตกป้อมแตก โอ้ดีนะซอมบี้อันนี้ไว้ให้
หนึ่งตม
เพื่อน
อะ
เสียงมันดูแบบแจ๊ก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 อะ โอ้โห
มันเป็นแค่น็อตนะเนี่ยเดี๋ยวเองดูมันเป็นแค่น็อต
แล้วพี่โมได้ทำยูทูบไหมอ่ะ
เอา เอาเก้าอี้ก่อนดู
อืม
ใน iPad อ่ะได้ทำ YouTube ไหม
ไม่ได้ทำ
ก็ทำไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่ค่ะนี่คืออะไร
ก็มัน มันต้องมีอยู่แล้วปะ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วมันต้องมีบัญชี
แต่ถ้าเราจะทำได้อย่างนี้ก็ได้นะเฮ้ยได้แบบนี้มันก็แบบมันก็ดูเท่อีกแบบ
และนี่ก็เป็นที่ตั้ง
เออเล่นแบบนี้คนละคนก็ได้ ถ้าเราอยากให้มันตีอารมณ์กว่านี้เราก็ต้องไปปรับด้านหลังมันแบบซุ่มๆ โอ้โอเคอันนี้หลังสุดแล้ว
โอ้
ไม่ถนัดเลยนี่คือ
โอเคมันเราจะให้โทรศัพท์มันไหลลงมานะแต่บูม
มีอะไรให้วาดไหม
ไม่มี
นี่ พี่โมไม่มี
นั่นไงบอกแล้วไม่มี อุ้ยโดน โดนโดนขุดเพชร
อืมเองโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเลย
อุ้ย ไอ้อย่างนี้ก็ เอ็งเอ็งดูนะสไลเดอร์ อันนี้เพื่อน โอเคนะคะเราจะมาเล่น
ขอสมุดขอสมุดวาดรูปหน่อย
ถึงนี้ เดี๋ยวฮ่าฮ่าฮ่า เรื่องการ เราจะมาเล่นรายการจำอย่างเงี้ย เพราะไม่งั้น เราจะตายซอมบี้บุกเมือง
เออ
ไปจากเลยได้พวกซอมบี้ปีนะปู
พี่มูหาอะไรอ่ะ
ฮะ
หาอะไร
หาของไงหาหา
หรือสมุดวาดรูปของเรา
ฆ่ามันเลยจัดการมัน
ไม่ได้
อะไร
จัดการมันเลยจะซอมบี้ เฮปเปอร์ฮีโร่ แล้วก็ผิด
มาเดี๋ยวอธิบายฟัง
นะ
ถ้าเองอยากได้คลิปที่
โอเคนะครับเรื่อยๆนะครับ อะไรไม่รู้เรื่อง
ยังจำได้เลยวาดอันนี้แต่ว่ายังวาดไม่เสร็จ
เล่นแบบไร้สาระ เออเออ
พี่บีเอ็มเล่นอะไร
เล่นเกม
เกมชื่อว่า
โอเคนะคะเราจะมาเล่นต่อ ด้วยการ
มันจะไปไหน
ตี เฮีย ปุ้งระเบิดนะครับ อันนี้มันก็เราได้ระเบิดแล้วนะครับ โอ้ยเดี๋ยวตายครับกลับก่อนนะครับ แล้วก็
แบตเต็มละ
เอกมา กลับไป
เดี๋ยว
กลับไปแม่เราจะอันนี้ให้กิน ทำหมูยอให้เรากิน
อันนี้คือแค่บุตรอันนี้คือแค่บุตรใหญ่
เอ้ยเอามาหมดหน่อย
หน้าจอแค่นี้แล้วเองแล้วเองเรามันจะเทียบกันไหม แค่แค่นี้
ไปเลยไปนะปู เดี๋ยวจำใส่พี่เดี๋ยวพี่ติดบาท
มันจามหนูติดปาก
ไม่อยากจามใส่ของเองอยู่นะ
จามอย่างว่าหนูติดปากไม่ใช่
โอ้ย
ผีเหรอ ดูผี ผีผีตา
เองคิดว่าไหนสวยกว่ากันระหว่างเองดูก่อน เอง ระหว่างระหว่างเป็นแบบโน้ตบุ๊กหรือว่าเอาเป็นแบบคอมธรรมดาแบบนี้ อะไรตัวอะไร
แล้วว่าคอมธรรมดาก่อนก่อน
ทำไมเองไม่เอาเก้าอี้มานั่งเนี่ย นี่บ้านนี่คืออะไรขอดูขอยืมหน่อยนะ
เคส
อันนี้อ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เอ๊ะที่ตั้งโทรศัพท์แบบใหม่อ่ะ
คืออะไรที่ตั้งโทรศัพท์ธรรมดา
แล้วขอลองใช้หน่อยฟรี ใช้มากหรือเปล่า มา นี่ตั้งโทรศัพท์ อ๋อลืมแล้วมันตั้งไงเนี่ย อ๋อเนี่ยตั้งมันทำแบบนี้
แล้วก็ขโมยมาทั้งเลย
โอเคได้แล้ว ว้าว
แม่แม่แม่ แล้วพี่แล้วพี่ถ่ายอ่ะถ่ายอะไรอ่ะ
อ๋อเราต้องมาเล่นด่านนี้เหมือนเมื่อกี้นี้เอามา เลือกตัวผิดไปไหน โอเคเมื่อกี้นี้เลือกตัวผิดนั่นต้อง โอเคแล้วเขาจะไม่เล่นแบบนี้ต่อ
เอ้ยเรารู้สึกยังไงก็ไม่รู้คือเวลาเราใช้อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเวลาเราเทียบกับใช้กับอันนี้กับอันนี้มันรู้สึกว่าแตกต่างกันยังไงก็ไม่รู้
มา จอมเล็กคิดว่าจอมเล็กกว่าหรือเปล่าเพื่อน
ไม่รู้ว่าแต่เรารู้สึกว่าเราใช้โทรศัพท์ธรรมดารู้สึกว่ามันชินกว่าและสนุกกว่า แต่เราอาจจะยังไม่ชินก็ได้
ก็แน่นอนว่าเองไม่ชิน ไปครับ ตั้งรับครับ ตีตีป้อมตีป้อม
แม่ใช้ได้ดีเลย
ไปดีกว่า เอาจุก
แบตเหลือสิบแล้ว
จุก จุกจุก จุก จุก เอาเพื่อนเดี๋ยวเราก็ต้องกลับแล้ว แล้วเองจะให้โต๊ะนี้กับเราไหมเพื่อน
เออให้
จริงเหรอ thank you
ไว้นั่งกินข้าวก็ได้ไว้เขียนหนังสือก็ได้
โอเคครับ
เล่นเกม
ไว้อัดคลิปก็ได้ โอเคครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนผมจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมก็ต้องกลับแล้ว